สวัสดีค่ะนัตตี้จาก RS นะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะจบการศึกษาจากที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตคณะบริหารสาขาธุรกิจระหว่างประเทศค่ะโห4 ปีที่ผ่านมาที่อยู่ที่นี่นะคะ คือประทับใจหลาย ๆ เรื่องมากจริง ๆ แล้วเล่าวันเดียวไม่หมดอะ <laughs> แต่ว่าที่ชอบเลยก็คือบรรยากาศของที่นี่ คือชอบต้นไม้แล้วก็ชอบตึกอาคาร คือชอบอาคารสวยๆอะค่ะพอเวลาเข้ามาแล้วรู้สึกเหมือนแบบมาเรียนในบ้านทรายทองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เพื่อนๆค่อนข้างที่จะน่ารักมากเพื่อนๆก็จะเหมือนกับรวมกันเป็นกลุ่มค่ะแล้วก็เวลาเรียนเนี่ยก็จะมีกิจกรรมในกลุ่มให้ทำตลอดเวลาเลยอาจารย์เขาก็จะชอบไอ้ซ้ายให้ทำงานกลุ่มแล้วเพื่อนๆจะช่วยกันเวลาที่มีกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยมันจะสนุกอะค่ะแล้วก็ได้ทำจริงๆมันจะได้ประสบการณ์จากในกิจกรรมต่างๆแล้วนอกจากนั้นก็จะมีชมรมด้วยชอบชมรมมากๆเพราะว่าเหมือนกับเราได้ทำอะไรที่มันนอกเหนือจากที่เราเรียนแล้วก็ได้พบกับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่ง อย่างที่ประทับใจก็คือชมรมดนตรีสากลนะคะก็เป็นชมรมที่ทำให้นัตตี้ได้มีโอกาสได้ร้องเพลงแล้วก็มีโอกาสได้ฝึกฝนเรื่องการร้องเพลงแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนเกี่ยวกับทัศนคติเรื่องดนตรีกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ล่าสุดเลยค่ะมีกิจกรรมเขาเรียกว่าอะไรเถ้าแก่น้อย สำหรับใครที่ชอบขายของหรือว่าใครที่ชอบ กิจกรรมแบบ เงินเงินทองทองเนาะ <laughs> บอกไม่ถูกคือเขาก็จะให้เราฝึกในการเอาบริหารแล้วก็จัดการเรื่องเกี่ยวกับการเงินเรื่องเกี่ยวกับ การขายของการทำ SME อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเอาไปทำได้จริง ที่มอธุรกิจบัณฑิตเนี่ยจะสัมผัสได้อย่างหนึ่งคือการทำได้จริงอะค่ะการที่เราเรียนแล้วก็ออกไปลงมือทำได้เลยคือไม่ได้เรียนแบบวิชาการเป๊ะมากๆอะไรขนาดนั้นนะคะแล้วก็ประทับใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของอาจารย์ อาจารย์น่ารักมากนะคะอาจารย์หลายๆท่านเนี่ยเขาจะเอาใจใส่กับการเรียนกับทุกๆเรื่องของนักเรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบสมมุติมาสายอย่างเงี้ยคือเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะว่าเราแต่เขาจะเป็นห่วงว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าคือเหมือนกับใส่ใจว่าปัญหานอกเหนือจากการเรียนของนักเรียนเนี่ยมีอะไรถ้าเกิดว่ามีปัญหามากๆเนี่ยอาจารย์ก็จะเรียกเข้าไปพบ ซึ่งตอนแรกตกใจมากเรียกเข้าไปพบแบบจะว่าจะโดนด่าหรือเปล่าแบบตกใจแต่ว่าจริงๆแล้วคือท่านเป็นห่วงเราแล้วก็อะไรที่ท่านช่วยเราได้ท่านก็จะช่วยอย่างเช่นอย่างนัตตี้คือมีปัญหาเรื่องกับเรื่องเวลาเรียนน้อยมากค่ะเพราะว่า อย่างร้องเพลงอย่างเงี้ยก็คือต้องออกต่างจังหวัดบ่อยแล้วก็ต้องลาเรียนบ่อยอาจารย์ก็จะเรียกเข้าไปพบแล้วก็ถามว่า มีปัญหาอะไรหรือเปล่าตามงานทันไหมอาจารย์ก็จะบอกว่าเนี่ยเธอไปศึกษาตรงนี้เพิ่มเติมนะไปตามงานตรงนี้นะจะได้เรียนทันเพื่อนคือ ไม่รู้สึกเหมือนเป็นการเรียนที่แบบบังคับตัวเองอะไรมากมายเหมือน มีความสุขค่ะมีความสุขมากที่ได้เรียนที่นี่แล้วก็หลายๆเรื่องที่ตลอด4 ปีที่เจอที่พบมานี่ก็ไม่อยากไปเลยอะแต่ขอจบนะคือให้จบแล้วดีแล้วแต่ว่าหลังจากที่จบไปก็อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศที่นี่อีกเรื่อยๆนะคะสำหรับน้องๆแล้วกันเนาะน้องๆที่กำลังจะ เข้ามหาวิทยาลัยนะคะว่าการที่เลือกมหาวิทยาลัยเนี่ยจริงๆตอนแรกเนี่ยแน่นอนล่ะเลือกอยากจะเรียนมหาวิทยาลัยที่ในฝัน แต่ทีนี้เนี่ย ก็ต้องเป็นเรื่องของคณะด้วยเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของหลายๆอย่างนะคะที่กว่าที่เราจะเลือกมหาวิทยาลัยที่จะเรียนเนี่ยตลอด4 ปีที่เราจะได้อยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็ต้อง เลือกอะไรที่มันเหมาะกับตัวเราแล้วกันเนาะบางทีเนี่ยอะไรที่เราชอบเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะกับเราก็ได้อย่างเช่น แบบนัตตี้อาจจะชอบแบบวิศวะอย่างเงี้ยแต่ว่านัตตี้ไม่ถนัดเลขเลยอย่างเงี้ยก็คงต้องเลือกอะไรที่เราถนัดแล้วก็เลือกอะไรที่เราเหมาะสมกับเรามากที่สุดนะคะทำให้4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบประทับใจแล้วก็ perfect แล้วก็รู้สึกว่าจบไปแบบภาคภูมิใจมากๆนะคะต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตย์ด้วยที่นัตตี้ก็ได้มีโอกาสได้มาอยู่ที่นี่นะคะเป็นนักศึกษาที่นี่ตลอด4 ปีก็มีความสุขมากๆก็ฝากน้องๆอีกทีแล้วกันเนาะ ไงก็ขอให้ได้เรียนมหาวิทยาลัยที่ตัวเองชอบแล้วก็ได้เรียนคณะที่ตัวเองถนัดแล้วก็เหมาะสมกับตัวเองแล้วกันเนาะยังไงก็ถ้ามีโอกาสได้เจอกันแน่นอนค่ะ